ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ เป็นคอม คอมแอร์ของรถยนต์นะครับ เป็นชุดหน้าคลัตช์ครับ มีคนสงสัยว่าชุดหน้าคลัตช์มันคืออะไร คือระบบการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ของ รถยนต์นะครับ มีส่วนประกอบก็มีอยู่สามส่วนนะ ตัวนี้เป็นหน้าคลัตช์ชุดหน้าคลัตช์ ตัวด้านนอกนะครับ ตัว ที่จะดึงแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กครับ แล้วก็ชุดไอ้ลูกปืน ตัวนี้ชุดลูกปืนเนาะ หมุนดูนะครับ ลูกปืนแตกก็สายพานปิ้นได้นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นชุด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ชุดคอยเหรอ คอยไฟนะครับ เป็นไฟ เป็นขดลวดนะครับ ขดลวดอยู่ข้างในนี่ฮะ เวลาเปิดแอร์ไฟมันก็จะยิงไฟบวกเข้ามา ตัวนี้นะฮะ ทำ สัญญาณไฟไฟเข้ามาเลี้ยงขดลวดตัวนี้ก็ทำให้เกิดแม่เหล็กครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก แล้วมันก็จะดึง ดึงไอ้ชุดข้างหน้านี้มาติดกันครับ เพื่อให้หมุนพร้อมกัน เวลาไม่เปิดแอร์ ชุดตัวนี้มันก็จะหมุนเฉยๆครับ ชุดไอ้ ชุดไอ้ เนี่ย ชุดลูกปืนเนี่ย ชุดมูเล่เนี่ยจะหมุน อืม หนักมากเลยครับ ตัวนี้ก็หนักเหมือนกัน เรามาผ่าพิสูจน์กันเลยครับว่าข้างในมันมันมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ย ไอ้ที่ว่าคอยขดลวดเนี่ย เรามาดูว่าขดลวดมันเยอะไหม เดี๋ยวผมจะลองผ่าดูสักตัวนะ อ่ะ มีหลายตัว ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองผ่าดูเลยครับว่าขดลวดข้างในมันมีเยอะไหม ตัวนี้เสียเยอะเลยครับ อืม ตัวนี้ไหม้เลย ร้อนมาก เดี๋ยวเรามางัดแงะแกะดูกันครับว่า ข้างในมันมีอะไรอยู่ข้างใน เต็มไปด้วย ขดลวดนะครับ เส้นลวด โอ้โห เยอะมากเลยครับเนี่ย เอาไปขายได้ไหมเนี่ย หนักมากเลยครับเนี่ย มันคือ เส้นลวดทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอดึงออกมานะ โหเยอะมากเลยครับ สงสัยเอาไปขายได้แน่เนี่ย เยอะมากเยอะ ดึงออกมาดูเลยครับ เยอะมาก มีหน้ามันทำไมสามารถทำ ไอ้ คอมแอร์หมุนทำงาน ได้ครับเพราะว่าขดลวดตัวนี้ ใช้พลังงานขดลวดตัวนี้เยอะมากเลยครับของัดออกมาดูครับ ตัวนี้มันเสียแล้วครับผมก็เลยทำการ ทดสอบแกะออกมาดู เส้นลวดตัวนี้เอาไปทำอะไรได้เนี่ย สงสัยเอาไปขายได้นะครับ ยังไม่หมดครับอยู่ข้างใน ขดลวดเยอะมากเลยครับดึงออกมายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับเนี่ย อ่ะ นี่คือสภาพของไอ้ชุดหน้าคลัตช์นะครับ ผมลองดูลองแกะดูครับเป็น ข้างในเต็มไปด้วยไอ้ขดลวดนะครับเยอะมากเลยนี่ผมแกะออกแค่ครึ่งเดียวนะ เหลืออีกครึ่ง เราสามารถเอาไปใช้งานได้นะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว แค่เราสงสัยว่าข้างในมันคืออะไรเราก็มาผ่าดูเฉยๆครับ เต็มไปด้วยเส้นลวดทองแดงครับ หนามากเลยครับเส้นใหญ่มากเลย อืมโอเคครับก็เอามาทดสอบพิสูจน์กันเล่นๆครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ